8 ข้อแม้ในการพยากรณ์พระโพธิสัตว์เป็นนิยตโพธิสัตว์เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าธรรมสโมทาน8ประการ ข้อที่ 1 ต้องเกิดเป็นมนุษย์ ข้อที่ 2 ต้องเกิดเป็นเพศชาย และไม่เป็นกระเทย ข้อที่ 3 ต้องมีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์รุ่งเรืองในสภาวะจิต หมายความว่าสภาวะจิตท่านขณะนั้นเข้าถึงสังขารุเบกขาญาณเต็มกำลัง พร้อมที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แม้แค่ฟังธรรมเพียงจบเดียว ข้อที่ 4 ได้พบพระพุทธเจ้า และได้สร้างกองบุญกุศลต่อหน้าพระพุทธเจ้า ข้อที่ 5 ต้องเป็นนักบวชที่มีลัทธิความเชื่อเรื่องบุญบาปแบบสัมมาทิฏฐิ ข้อที่ 6 ต้องเคยสละชีวิตตัวเองเป็นทานในอดีตชาติ ข้อที่ 7 ต้องได้อภิญญา 5 สมาบัติ 8 แบบเชี่ยวชาญ หมายความว่าท่านสามารถเข้าออกฌานได้ด้วยความคล่องแคล่วว่องไวตามใจปรารถนา ข้อที่ 8 ต้องมีความรักความพอใจในการปรารถนาพุทธภูมิเต็มกำลัง หมายความว่าในชาติที่ท่านจะได้รับพุทธพยากรณ์เป็นครั้งแรก ท่านสามารถเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพานได้ แต่ท่านไม่เอา ท่านเลือกที่จะทุกข์ต่อ เลือกที่จะบำเพ็ญบารมีต่อ เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อมาสั่งสอนเหล่าเวยสัตว์ทั้งหลายในอนาคต